โอ้โห แต่งตัวยังนางกวัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครจะลุงถามถาม
อย่ามาล้อเล่น
ขอบคุณนะครับ ครับ ก็กราบขอบคุณนะครับ เจเตรียมนะครับชาวชิมาจากเชียงใหม่โอ้โหลูกสาวคน
ใครสีนี่เล็ก
คนที่ห้าคนที่
นี่ นี่
อะไร
สีนี่เล็ก
มึงมาที่เหี้ยอะไรกูเนี่ย
กูตกใจอ่ะ
รูปร่างสีเหล็กอย่างนี้ไงมึง เด็ด
ลุงถามใหม่นี่ลุงถามใหม่
พอโท เออ
ใครสีนี่เด็ก
เออ
ใคร
เข้าเอง
โอ้ย โอ้โหเอาไอ้นั่นก็เป็นไรเขานะ
ลูกเทพนอน
ไปแล้ว
มึงมึงพูดให้เข้มแข็งมึงจะมามีเมียหรือมึงจะมามีผัว ฮะ
ก็กูกลัวว่า
เป็นราชรถต้องเข้มแข็งข้าพเจ้าเอง
เหรอ
ข้าพเจ้าเอง
โอ้โห ใครสีนี่เด็ก
ข้าพเจ้าเอง
โอ้
เยี่ยม
แข็งไหมเพื่อนแข็งไหม
แข็งแล้วแข็งแล้ว
แข็งไหม แล้ว
แข็งแล้ว
เอาเอาแข็งกว่านี้อีกไหม
ฮะ
เอาเอาแข็งกว่านี้อีกไหม
ไม่ต้องเอาแค่นี้พอ
ไม่อ่ะ
แข็งมากเดี๋ยวเดินไม่ไหว
อะ
มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
อะไร เออ
อะไรนะฮะ
ผมไม่ใช่ตัวแก่มานัดจะได้แข่งทั้งวันทั้งคืน
แน่
เนี่ย
อ่ะ
เราเอง
สีเด็กใช่ไหม
ใช่
แล้วไอ้ตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
มหาดเล็กเรา
ชื่ออะไรอ่ะ
บุญรน
อย่าหาว่าเราจู้จี้จุกจิกกวนใจเลยนะ สิบแปดมงกุฎแต่เยอะแยะพวกต้มตุ๋นเนี่ย
นั่นแหละ
มีหลักฐานไหมว่าเป็นสีที่เด็กตัวจริง
น้อย
ไม่มีหลักฐานแล้วจะมาได้ยังไง
เออ
ฮะ
อยากเห็นหลักฐาน
อย่าเห็น
ให้ดูดิ
มา ไอ้หนู
ครับลุง
อ่านสิลูก
อ่ะแล้วทำไมลุงไม่อ่านอ่ะ
ตาลูกไม่เคยดีลูกแก่แล้ว
แหมตาไม่ดีอ่านคือไม่เปิดออก
เอออ่านไม่ออกบอกตาไม่ดีไอ้เวร
อ้าวอ่านสิลูก
ถึงเพชรรัตน์สหายรัก
เฮ้ยมันไปเอาพวงมาลัยที่ไหนมากันจังเลยวะ
เจ้าภาพเขาใจดี
เออ โอ้โหเป็นแถวต้องข้างบนมายันข้างล่าง
อืม เออ
เออหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหลือจะเข่งแล้วหมดเหลือจะตะกร้าแล้ว
เหรอ หาตะเข่งเหรอ
ถึงเพชรรัตน์สหายรัก
นี่แม่บอกเดี๋ยวยกตะกร้าเลย
เนื่องจากเราได้ส่งราชบุตรศรีเดช
อืม
เพื่อเข้าอภิเษกสมรสกับองค์หญิงเพชรลา เราขอยืนยันว่าผู้ถือจดหมายฉบับนี้เป็นราชบุตรศรีดิเรกตัวจริงพร้อมด้วย หมาหัดเล็กบุญหล่น
มหาดเล็ก
มหัด
มหัดเล็กบุญหล่น
ไม่ใช่หมามีเหา
ฝากดูแลราชบุตรของเราด้วยจากเราศรีสวัสดิ์ของจริงเลยลุงของจริงเนี่ยสารที่เอาเอา
เรื่องจริง เดี๋ยวเอาเฮ้ยจะไปไหนวะ
ของใคร
ของสีเด็ก
แล้วมึงจะเก็บทำไม
เอาก่อนเดี๋ยวเพื่อใครขอดูใจดู
แล้วเผื่อใครก็ขอดูกูจะเอาที่ไหนให้เขาฮะ
อ๋อ
ฮะ
เจอเราอยู่
เนี่ยเป็นราชรถเนี่ย
บ้านโอ๊ตยังไม่ทำความรู้จักอีกเอา
ม็อบ
มาอ่า
ถีบแม่มแล้วถีบเลยเอา
เออ
อีโอ้
ถวายบังคมองค์ศรีดิเรกพุทธิเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ทหาร
พะยะค่ะ
เปิดทวาร
โอ้ โอ้ย
ให้เปิดประตูแล้ว
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เราจะได้เสด็จไง
โอ้โหเฮ้ย
เปิดทวารวัง
คนนั้นแหละกูลืมหวังไป
ไอเวรเปิดทวารก็เปิดตูดกันลืมมาเจ้
เปิดทวารวัง
เออ
เออ
เราจะเสด็จ
เออ
มา
ไป
ลุง
ว่าไงลูก
ใกล้ๆกูหน่อยสิเพื่อนมาใกล้ๆกูหน่อยมึงจะไกลกูด้วย
ไม่มั่น เออ ไม่มั่นใจเลยว่าลุง
เดี๋ยวรู้จักการรู้จัก
ลุงลองถามสิตัวจริงตัวปลอม
ให้มั่นไว้ให้มั่นไว้ใจให้
ไอ้หนู
หืม
ชื่ออะไรลูก
สีสมร
ไปเว้ยเฮ้ย
ไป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 หลบเลย
โอ้โหทีบกูทำไมเนี่ย
นี่ สีสมอนจะหาเดี๋ยวก็จับได้
กูกำลังเจ๋งหลังกูบอกมาใกล้ๆพวกนั้นก็เสาสีอยู่นั่นแหละ
สีดิเลกไอ้หมอนตัดทิ้งไปเลยเนี่ยสีดิเลก
อะไรอะไรอะอะไรหมอนหมอนไหนอะ
อ้าว ปลาเมื่อคืนมันนอนตกหมอนมึงจำไว้เลยนะ
ทำไม
ขนาดไอ้เทพกูยังถีบได้นับภาษาอะไรพวกมึง
อ้าวแล้วว่าไงนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
เตรียมตัวเหอะเรา
ต้องเงยหน้า ก็เห็น
ไอ้ไอ้ไอ้
เพชรในฉลา
ว้าย
ทำไม
จะนาบเพชรลาซะแล้ว
เพชรลาทำไมนอนเลยวะ
พระองค์อย่าทรงพระอย่างนี้สิ ไหนละเพชรลา
น่ะ
เพชรลาเหี้ยอะไรละดอกเต็มหัวน่ะ
มึงไม่ดูหน้าผากแล้ว
หน้าผากบางทีก็หลอกลวง
มา
เอาเอ้ย
รู้ได้ไง
มึงดูมึงดูอีตาลน่ะ
ทำไม
หน้าผากอย่างนี้มีเหี้ยอะไรที่ไหน
ถวายบังคมเสด็จพ่อ เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อุ้ย
ใครกัน
หม่อมฉันศรีเดเรก
สีดิเลก
มากับมหาดเล็กบุญลน จะมาแต่งงานกับน้องหญิงเพชรลา
โอ้
เสด็จพ่อศรีสวัสดิ์ใช้มาพระเจ้าค่ะ
โอ้
ราชบุตรเขยเราไงเพคะ
ตามที่ท่องไว้เป๊ะเลย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นขอคุยกับคนไหนชื่อมหาดเล็กบุญหล่น
หม่อมฉันไม่จะ
บุญลนเสด็จพ่อเรียกหา
มา
นี่มาใกล้ๆเลยโอ้โห เจ้าเนื้อจังเลยจำมั่มจำเก๋
นี่นี่
โอ้ยจำมั่มจัง
มีชื่อ ชื่ออะไร
บุญหล่นเพียง
มหาดเล็ก อะไรเป็นสักขีพยาน
อ๋อ ยอมอจากเสด็จพ่อ
ยอมอ
แม่ เฮ้ยยอมมอนมันอะไร
จอมอไม่ใช่ยอมอ
ฮะ
จอมอ
ผมเอายอมอ
โอ้มีติดตัวมาด้วย
ลองอ่านที่เพคะใช่หรือเปล่า
ได้ยินป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ยินหูไม่ดีเออ อ่าเดี๋ยวจะอ่านดูก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ จากข้าพเจ้าศรีสวัสดิ์ ได้ส่งราชบุตร ศรีดิเรก เพื่อนำกองขันหมากและมาแต่งงานกับเพชรชลา พร้อมกับ หมาหัดเล็ก มหัดเล็กบุญหล่น ก็ขอยืนยันว่าคือตัวจริงลงนามศรีสวัสดิ์
ใช่แล้ว เอ้าเฮ้ย เอ้า เอ้า
โอ้โห
ทำไมแย่งไปกับไม้กับมือแบบนี้ล่ะแย่งไปทำไม
ยังกับไม้กับมือเลย
ไม่ได้แย่งพี่ค่ะเอาเก็บไว้หลักฐานเผื่อใครขอดูอีกเดี๋ยวไม่มีให้เขาดูพระเจ้าค่ะ
เอาไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวจะหาว่าหลอกลวงต้มตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ดีมากรอบคอบดีรอบคอบดี
ดี
อืม
อ้าวเดี๋ยว จะคุยกับ
ครับ
ราชบุตรหน่อย อ้าวเออแล้ว <laughs> แล้ว รู้สึกว่าแปลกเหลือเกิน
ว่า
มากับราชบุตรแล้วเสด็จพ่อศรีสวัสดิ์มาด้วยปะ
เออ
เออใช่ใช่ใช่พ่อมาไหมไอ้หนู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 ไอ้
ใช่
เป็นอะไรมึงเป็นตะโกนเหี้ยอะไรนะ
หนู อ้าว
ก็ถามไงกลัวไม่ได้ยิน
ถามเออครับ
ตกใจหมดค่อยๆก็ได้คนมึงนี้ทำไมเสียงดัง
ลุงก็พูดซะดังเลยพูดค่อยๆก็ได้
เออ เออ
เฮ้ย เสด็จพ่อมาไหม เออเสด็จพ่อไม่ว่า
โอ้
เออ เดี๋ยวเจ้าภาพขอน้ำแดงสองกระป๋อง
คือเสด็จพ่อศรีสวัสดิ์ไม่ได้มาพะยะค่ะ
ศรีสวัสดิ์เออ
ไปไหนอ่ะ
คือเสด็จพ่อมีธุระ
ธุระที่ไหน
ไปโน่นสหรัฐอเมริกา
ไปทำไม
ไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประธานาธิบดีโอบามา
ก็คงเสด็จกลับมาแล้ว
ตอนนี้เขากำลังเลือกตั้งก็ไปเป็นประธานเลือกตั้ง
ก็กลับมาแล้ว
ยังไม่กลับ
ไปไหนอีก
จะเลยไปเยี่ยมน้องสาวที่ญี่ปุ่น
น้องสาวชื่ออะไร
มิชิโกะเบดะ
โอ้โห
ก็คงจะย้อนกลับมาแล้ว
จะไปเยี่ยม น้องสาวที่จีน
ชื่ออะไร
หยองหยองฉี
โอ้กลับมาแล้วสิ
ไม่กลับจะไปเยี่ยมหลานที่เวียดนาม
ชื่ออะไรอ่ะ
เหงียนดึกดึก
ทำไมต้องดึกๆกลางวันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยกลางวันเป็นของพวกมึงอ่ะนี่นี่
ใคร
ยกผมไม่ได้เลย
โอ้
ครับ
เสด็จพ่อติดธุระมาไม่ได้แต่งานสำคัญแบบนี้มาไม่ได้หนึ่งคน
ครับ
แม่ก็ต้องมาแทนใช่ไหมล่ะเสด็จแม่มาแทนใช่ไหม
เฮ้ยมีแม่เหรอ
เขาไม่อะ
ในนี้มันไม่มีอ่ะ
เอ้าทำไมเล่าเสด็จแม่ศรีประภัยไง
โอ้โห
เอ้า
จะลืมมีภัยซะแล้ว
อะไรเนี่ยทหารทำตัวอะไรเนี่ย
เปล่าจะลืมสีประภัยเสด็จแม่ซะแล้ว
อ่ะ
เจ้าค่ะเสด็จแม่ศรีประไพก็ไม่ได้มาเจ้าค่ะ
ไม่ได้มาพระเจ้าค่ะ
เป็นเพราะอะไรทำไมไม่ได้มา
เอาแล้วไปไหนกันล่ะ
เสด็จแม่ศรีประภัยเกิดอุบัติเหตุเมื่อตอนเช้าเนี่ย
อุบัติเหตุอะไร
จะมาตั้งใจจะมาแต่เกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอะไร
คือว่านางสนมน่ะกำลังหัดถีบขี่จักรยานอยู่หน้าพระตำหนัก
เออ
องค์หญิงก็อยากเป็นจักรยานมั่ง
อืม
ก็เลยขอจักรยานนางสนมมาหัดถีบ
เออ
ก็ถีบไปคนยังไม่เป็นก็ถีบไปวอกแวกวอกแวกวอกแวกล้มเพคะ
เป็นไง
จักรยานล้ม
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับองค์หญิงนี่
ไม่เกี่ยวยังไงเกี่ยวองค์หญิงเนี่ยถึงได้มาไม่ได้อานกระเด็นเหลือแต่แกนอาน
เหล็กก็นะ เป็นไง
ส่งพระกระซวกองค์หญิงเข้าไป
ตรงไหน
ขาของขา
แล้วเป็นยังไง
โอ้โหแผลเบ้อเร่อ
แล้วเป็นไง
นางสนมก็อุ้มองค์หญิงเข้าโรงพยาบาล
เออ
เกิดอุบัติเหตุอีก
อุบัติเหตุอะไร
ไฟในโรงพยาบาลดับ
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
หมอก็รีบเย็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 บโอ้โหพอไฟติดตื่นขึ้นมาองค์หญิงร้องเต็มโรงพยาบาลเลย
เออ ยาทาหมดฤทธิ์
ไม่ใช่
อะไรวะ
หมอเย็บแผลผิด
นั่น
เพราะมันมืด
ไปเย็บ เออไปเย็บที่ไหนเข้าอ่ะ
มันเย็บ อธิบายยากว่ะ
ทำไม
มันเย็บที่ใหม่อะ
แล้วเป็นไงตอนนี้องค์หญิงเป็นไง
ไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องนั่งรถเข็น
อ้าวแล้วทำไมทำไมนั่งอ่ะ
ก็ จักรยานแทงอ่ะ
เออเดี๋ยว
ไม่มัน เยี่ยวไม่ออก
อ้าวแล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ
เจาะข้างเยี่ยวเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอไอ้หนูไม่ได้ถามพ่อไม่ต้องพูดต่อไปแล้ว พ่อพูดไปเนี่ยพอรู้ไหมว่าคนดูเขาคิดไปถึงไหนนะ
อย่าไปคิดกูพูดกูยังไม่คิดเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวพวกมึงได้คนกูยังไม่คิดเลย
มาไม่ได้พระเจ้าค่ะ
มาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุพี่เนี่ย
อ่ะแล้วอะไรขอคุยกับศรีดิเรกหน่อยเมื่อมาไม่ได้ไม่เป็นไร
พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันก็อยากจะแต่งงาน
โอ
ก็มาตามคำที่เสด็จพ่อส่งสารมา
้ ใช่
ก็เสด็จพ่อหม่อมฉันอยากจะยืมเงินสักหกแสนพระเจ้าค่ะ
อ้าวไปทำอะไรหกแสน
ก็คือหม่อมฉันจะไปขุดบ่อกุ้งพระเจ้าค่ะ
ฮะอะไรเนี่ยองค์ราชบุตรมามาขอเงินเหรอ
เปล่าพี่ค่ะ
อะไรกุ้งอะไร
เรียนทฤษฎีเกษตรมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนกุ้งถีบแล้ว
อ๋อ ใช่เจ้าค่ะ กลัวว่า มาเมืองเสด็จพ่อนานๆจะลืมวิชากลับไปเดี๋ยวจะลืมเสียหมดก็จะทำการเกษตรที่นี่พระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องเงินทองมันเรื่องเล็กแนะนำให้รู้จักพระกุมารซะก่อน
สีดิเลกลูกมาก็ดีแล้วนี่คือคู่มั่นของลูกนามเพชรลาคู่มั่นสีดิเลกลูก
พระเจ้าค่ะ
ท่านลุง
ใจเย็นลูก
เนื้อคู่กันแล้วนะจ๊ะ
ช้าช้าเร็วพระเร่งงามตั้งสติ วางแผนการ
บิดาเราเองจ้ะ
ตะลึงจ้อง มองหน้า แม่เพชร คนดี นิดน้อง คนนี้
เพชรลา จริงเหรือเนี่ย
ต้องทำให้พี่นั่งเพลิน
มองสีดิเลก ยอดรัก เราไม่ สมัคร ยึดมั่น ไม่ได้ พบหน้า กันเสียนานแต่ก็รำพัน พลังพา
เธอเหมือนอาหาร จานโปรด ใครเห็นก็คงโดดเข้ากินอาหารดี มี วิตามิน ดูน่า กิน เสมอ น่ากินไม่เบื่อ เหมือนเนื้อสเต็ก สวยจริงแม่นางเอก อินเตอ
รู้หรือเปล่า หม่อมฉันน่ะเฝ้ารอเสด็จพี่ ทำไมถึงปล่อยเวลาให้เนิ่นนานแบบนี้ล่ะเพคะ
คือพี่ที่มาล่าช้าไปแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่จะจัดการเมื่อไหร่หม่อมฉันก็จะแต่งทันทีเลยพระเจ้าค่ะ
ก็วันนี้เลยสิเพคะ
วันนี้ฤกษ์งามยามดีเดี๋ยวจัดการแต่งงานเลย
ใช่แล้วลูก
ขอเดชะทรงพระเดชพระ